เข้าจุดบี พอดีเลยครับ เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ ตอนนี้อยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับผม ก็หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิป Point Blank มาสัก 2-3 วันได้ละ นานละ <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นด่านวางระเบิด ซึ่งเป็นด่าน ใหม่ ที่ใหม่ไม่จริงอ่ะ <laughs> คือถามว่าเป็นด่านใหม่ที่ใหม่ไม่จริงนี่คือ ในความหมายของผมเนี่ยหมายความว่ายังไงก็คือด่านตัวเนี้ยเคยมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเห็นนะ ที่หน้าจอเนี่ยตัวเนี้ยนะด่านเนี้ยเคยมาแล้ว ซึ่งมันเป็นด่านใหม่ของสมัยก่อน ที่เข้ามาใหม่ในน่าจะเป็นค่ายกาลีน่าน่าจะเข้ามาตอนค่ายกาลีน่าบางด่านเนี้ยจำไม่ได้ แต่ว่าด่านเนี้ยเป็นด่านที่ สนุกนะเป็นด่านที่สนุกอีกด่านหนึ่งเป็นด่านที่จบเร็วครับจบเร็วเกมเร็วเหมือนกันครับด่านนี้ก็ <coughs> พื้นที่เล่นน้อยครับผม พื้นที่เล่นน้อยนะครับหมายความว่าพื้นที่มันเป็นด่านขนาดเล็กถามว่าเล็กประมาณไหนก็เล็กกว่าด่านลักวิวอ่ะ ลักวิวนี่บางทีมันยังมีการหลงยังมีการหากันไม่เจอนะแต่ด่านตัวเนี้ย ก็ถ้าไม่เหลือกันหนึ่งๆนี่ก็คือแทบจะไม่หลงกันอ่ะถ้าเหลือกัน3คน4คนนี่คือเดินไปมุมไหนก็เจอครับเพราะว่าด่านมันเล็กนะครับมันมีจุดดักมากมายครับและซึ่งด่านเนี้ย ตัวเกมก็ได้เอาออกไปซึ่งเอาออกไปตอนไหนนี่ผมไม่รู้นะครับผมไม่เห็นอีกทีนึงคือตัวเกมเขาเพิ่มเข้ามาน่าจะเพิ่มเข้ามาในช่วงอีเวนต์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับอาจจะเพิ่มมาในช่วงอีเวนต์ก็ได้ให้เราได้มาเล่นกันซึ่งด่านเนี้ย สนุกนะอันนี้พูดเลยว่าสนุกเป็นอีกด่านนึงที่สนุกมาก นะครับผมเดี๋ยวเรา เข้าไปเล่นด่านนี้กันดีกว่านะครับผมโอเคครับขออนุญาตตัดไปเลยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราอยู่กับด่านวางระเบิดด่านเก่า เอามาลงใหม่ <laughs> อันนี้เป็นด่านวางระเบิดด่านเก่ามากๆแล้วนะครับผมก็เก่าพอสมควรนะครับ ในช่วงนั้นช่วงค่ายกาลีน่าเป็นด่านที่มาใหม่เป็นด่านที่เล่นสนุกอีกด่านหนึ่งเลยครับผม แล้วก็มันก็หายไปนะครับผมอันนี้ด่านนี้ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันหายไปช่วงไหนนะคือผมรู้อีกทีนึงมันก็ไม่มีแล้วอ่ะแล้วผมก็มาเห็นอีกทีนึงว่าตัวเกมเขาก็ได้นำกลับมานะครับซึ่งด่านนี้ก็เป็น ด่านที่สนุกอีกด่านหนึ่งครับผมแล้วก็แตกเป็นด่านที่ค่อนข้างจะแคบนะครับแคบ เจอกันเร็วครับเจอกันเร็วก็ลงมาก็เนี่ยจ้าเอได้เลยนะครับผม แล้วก็บุกมาวางระเบิดได้เลยเป็นด่านสั้นครับ เป็นสั้นอ่ะเนี่ยถ้าดูตามแผนที่เนี่ยมันสั้นมันจะสั้นมากแล้วคุณก็แตก ครับเราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ยทุยเข้าเกมอ่ะเราก็มาเริ่มกันแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปาระเบิดไปก่อนนะครับอันนี้ก็ถ้าใครปาระเบิดสูตรเป็นก็ แจ๋วเลยอะด่านแคบแต่อันนี้ผมปาระเบิดสูตรไม่เป็นนะไม่ต้องห่วงครับอันนี้ผมปามั่วๆซั่วๆครับ ตรงนี้มีคนนึงแล้วก็ตรงนี้มีคนนึง ไม่น่าจะเห็นนะ หมายถึงผมอะผมไม่น่าจะเห็นเขานะมุมเนี้ย โอเค ตรงนี้ น่าจะอยู่ B ครับ ที่เห็นเขาปาระเบิดมาตรงนี้ โอเคครับมีคู่อยู่ ต้องถือคู่ไว้ก่อนนะ เข้าจุด B
Headshot.
พอดีเลยครับผมมาดูช็อตนี้ดูครับหันซ้ายหันขวาครับซ้ายเอ๋ยิงแตกเรียบร้อยครับผมซานะครับซานะคนก็ เริ่มเข้ามากันแล้วนะครับผม3
All right, let's move out.
ต่อ 3 3 ต่อ 3ครับผม สนุกนะด่านเนี้ยแต่คนไม่ค่อยเล่นกัน ตรงนี้เห็นคนเมื่อกี้เห็นคนถ้าคนมือเร็วก็ อาจจะยิงไปแล้วเมื่อกี้ ระเบิดเด้งระเบิดเด้งโอ้โห3 ดาวเก็บแหลกใครยิง โอ้โห3 ดาวมันเก็บเละเลยอะ
All right, let's move out.
แต่ถ้ามาเร็วเนี่ยเขาก็จะสู้กันตรงนี้ได้เลย หรือว่าถ้าเราเล่นปืนกลเบานะครับถ้าเราบุกเร็วเราสามารถบุกมาหาศัตรูตรงนี้ได้เลยครับสำหรับคนที่บุกเร็วนะด่านมันแคบครับ อ้าวแตกพูดถึงมันก็ยากนะไม่ใช่มันไม่ยากมันก็ยากอยู่เพราะว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะอยู่ไหน
Headshot.
โอ้โหหัวแตกว่ะ
Double kill.
อุ้ย จบว่ะเก็บไปเลย2 ตัวเนี่ยถ้าเราบุกเร็วมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
Mission success.
เอาจัด
Okay, let's go.
<laughs> คือถ้าเราบุกเร็วมันจะเป็นอย่างนี้นี่คือด่านนี้ครับทีมไหนบุกเร็วก็ทีมนั้นก็จะได้เปรียบ ทีมไหนที่บุกถึงศัตรูก่อนค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับ ใครยิงกูวะ ใครวะ เดี๋ยวเราผมไม่เห็น แต่ส่วนกัน เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะเกือบตายผม ประตูเลยกี่คนเหลือ2 คน น่าจะเหลือกัน2-2นะ
Helmet protection.
อยู่ตรงนี้โอ้โหยิงไม่ทันดิสัตว์เฮ้ยโอ้โหแม่งอย่างเอาอะ เนี่ยคือถ้าเล่นลูกซองแบบอย่างเงี้ยมันผมมองว่าสนุกนะครับคือลูกซองเราก็ไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่แตกกูเยี่ยมเรียบร้อยครับแพ้แล้วครับผมหมายถึงทีมน้ำเงินแพ้ทีมเราชนะครับผม ชนะครับผม ก็จบเกมไปนะครับก็11 นาทีได้ครับ
Bomb exploded. Win.
จบเกมครับผม
All right,
โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมที่2นะครับผมก็ ไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะมีคนเล่นด่านนี้ต่อนะครับโอ้โหงั้นไอคลิปแรกผมนี่ถ้าคงท่าทางจะได้ตัดให้คลิปมันสั้นลงอะครับผม คงจะได้ตัดให้คลิปมันสั้นลงนะครับผมเพราะว่าไอคลิปแรกเนี่ย ผมปล่อยคลิปยาวเลยครับ เกือบหัวแตกกู เอาระเบิดไป เดี๋ยวหัวแตกกันนะเนี่ย โอเคครับตายครับ ฝั่งนี้ก็มีสิทธิ์มาได้ครับ วิ่งไปจุดนู้นวะ วางระเบิดเลยครับวางเรียก ไม่มาก็วางเรียกครับ
Bomb has been planted.
โอ้ยิงไม่ทันปะโถเอ้ย
Bomb defused.
โอ้โหเสียดายโอกาสมากเลยยิงไม่ทันว่ะท่านผู้ชม
Go.
เสียดายโอกาสมาก ขอรู้แล้วผมมาแล้วครับ ผมต้องมาอ้อมหลังมัน ต้องอ้อมหลังมัน อุ้ยพอดีว่ะ วางเอครับวางเอ อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหแตกเลย ครับเรามาต่อกันครับผม ตอนนี้ทุกคนเริ่มจะเล่นลูกซองกันแล้ว <laughs> พี่เห็นคนหนึ่ง อยู่มุมนี้ โอเคครับเขาไม่เห็นเรา <laughs> เยี่ยหวานหมูเลยไม่เห็นเราอย่างเงี้ยนะ เสร็จครับไม่เห็นเรา ตรงนี้อ่ะ หลบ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  สกิดอยู่สกิดอยู่ ไปไป โอ้โหเย้ย กูพลาดนัดแรก มันไม่เห็นจริงๆกันวะ
Mission success. Okay, let's go.
ครับเรามาต่อของเราเลยนะครับผมมา ยิงเปิดไปก่อนเลยครับให้รู้ว่าข้างบนมีคนนะ จริงๆไม่ต้องยิงก็ได้แต่เขารู้ว่าอยู่บน นี่ก็ช่างยิงกันเหลือเกิน ตรงนี้พูดถึงเราดักได้นะถ้าเขามาเรายิงได้ตรงนี้แต่ตรงนี้เราก็ไม่มีคนดูเหมือนกันเราก็เสี่ยง ตัวเองลืมเช็คตรงหน้าต่างใช่ไหม ตัวเองลืมเช็คตรงหน้าต่างใช่ไหมยศดอก ลุยเลยเพื่อนลุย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  เฮ้ย อุ้ย ดีแล้วกูหลบทัน ขึ้นได้ไหมวะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้เลยชิบหายแล้ว เหลือ3 ดาวว่ะ ไปเอเลย3 ดาวไปเอเลย ต้องวางระเบิดคนนึง ถ้าไม่วางก็ โหเย้ย กระสุนกูจะหมดเหรอเพื่อน กระสุนจะหมดเหลือ6 นัด เปิดมุมกว้างไว้วะ กระสุนจะหมดเหลือ6 นัด ต้องยิงเขาให้ตายภายใน6 นัด โอ้รู้อีกว่ากูจะมามุมนี้ไปแล้ว วางเรียกครับเวลาจะหมด
Bomb has been planted.
กระสุนละ3 นัดว่ะ กระสุนเหลือ3นัด
Helmet protection.
เฮ้ยกระสุนหมด
Helmet protection. Bomb defused.
โอ้0 ทับ 0กระสุนแรกหมด
Mission fail.
โอเคสลับฝั่งครับผม
All right, let's move out.
ไอ้เหี้ยยิงจนกระสุนหมดไอ้สัตว์0 ทับ 0จากตรงนี้ได้ ถ้าคนฟังเสียงเป็นสบาย เราไม่ต้องขึ้นไปก็ได้เนี่ยเราดักตรงโซนนี้ได้ครับเพราะว่าศัตรูมันก็ต้องผ่านโซนเราก่อนไง เราดักตรงนี้ได้ครับส่วนมากถ้าเล่นกันหลายคนอ่ะตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เขาจะวางระเบิด วางกับระเบิดปาระเบิดกันจุดเนี้ยเขาจะไอ้นี่กัน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบต่างคนต่างวิ่งมาถ้าปาระเบิดมาก็มีสิทธิ์ที่เราจะเก็บศัตรูได้ อาจจะ2คน3คนเลยก็ได้จุดเนี้ยเพราะต่างฝ่ายต่างวิ่งไง ผมก็เกิดจุดนั้นก็วิ่งมาตรงนี้ก็มีอย่างเราเกิดจุดเกิดแล้วเราก็วิ่งมาตรงนี้เราวิ่งมาดักตรงนี้ครับ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัส ดูอีกทีดิดูอีกทีดิ โอ้โหไอ้เหี้ยนัดเดียวแตกกูโอเคครับเรามาต่อเราเลยนะครับผมรอบนี้เราจะดักอยู่ตรงนี้เราอย่าดักอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะมันโดดมาก็ยิงข้างแตกเลย มันพูดถึงมันก็ดักได้หลายทางนะครับอย่างจุดนี้ดักได้ครับ เนี่ยวิ่งมาแล้วก็ จะเป็นสไนหรือเป็นไรเฟิลจู่โจมอ่ะได้ครับตรงเนี้ย ดักได้ครับ ตรงนี้ถามว่าดักได้ไหมก็เนี่ยดักได้ครับกระโดดยิงกระโดดยิงถ้าคุณแม่นพอนะ แต่ถ้าไม่แม่นก็อย่าทำมันไม่ดีนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแตก โอ้โหอยู่มุมนี้เลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งว้าวไอ้สัตว์เด้อ เดี๋ยวดูผมยิงนะเดี๋ยวดูผมยิงนะ ปัง เรียบร้อยไอ้เหี้ยแม่งยิงกำแพงกู ก็เล่นลูกซองก็ต้องอาศัยความแม่นยำสักหน่อยเนาะ สำหรับใครที่อยากยิงแม่นๆหรืออยาก เล่นแม่นๆก็ต้องไปฝึกลูกซองไอ้ ต้องไปฝึกลูกซองกับสไนครับผม อย่างสไนนี่ผมฝึกมาละ ถ้าเราเล่นสไนกับลูกซองเนี่ยมันช่วยให้เรามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับเพราะว่าเล่นลูกซองเนี่ยมันไม่ใช่ว่ายิงแล้วมันจะโดนมันไม่ใช่นะ เราเองก็ต้องไอ้นี่ ในระดับหนึ่งอ่ะเราก็ต้องเล็งในระดับหนึ่งอ่ะอย่างลูกซองอ่ะถ้าไม่เล็งอย่างเมื่อกี้เห็นไหมคือผมยิงตรงกำแพงเลยถ้าไม่เล็งอ่ะ โอ้โห กลัวอย่างเดียว กลัวอย่างเดียวละกลัวมันปาระเบิดอัดผมเมื่อกี้นะ ถ้าเขาปาระเบิดอัดผมมาจบไปแล้วช็อตเมื่อกี้ ไอ้กี่คนเหลือคนนึง ขอ snipe หน่อยดิ
Double kill.
เรียบร้อยครับ <laughs> ผมชินกับ snipe อยู่แล้วไง
Mission success. Okay, let's go.
ถ้าเราเล่นปืนไหนบ่อยอ่ะเราจะมีความเคยชินกับมันอย่างผมอะผมเล่น snipe บ่อย snipe damage 100อ่ะsnipe battle pass รอบแล้วผมเล่นบ่อยผมจะมีความเคยชินแต่ลูกซองเนี่ยแทบไม่ได้เล่นเลยนะคือแทบไม่ได้เล่นจริงๆเลยไม่มีความคุ้นชิน ไม่มีความคุ้นชินไม่มีความเคยชินไงเพราะฉะนั้นก็จะเล่นเก้ๆกังๆมั่วๆซั่วๆอะไรยิงอาจจะไม่ค่อยโดนนะไม่อาจอะยิงไม่โดนเลย อุ้ย ตับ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  ยิงมากไม่ได้เยอะกระสุนหมด ยิงมากไม่ได้เดี๋ยวกระสุนหมด จะพูดถึงอะมุมเนี้ยเรารอได้นะเนี่ย โอเคฝั่งเราเก็บตัวหนึ่ง กัน snipe ไหม snipe เราสามารถกันได้นะช่วยกันได้ โอเคครับเหลือตัวเดียวครับเหลือกี่ตัวเหลือตัวยศดอกครับลุยเลยครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  โอ้โหโดนนัดสุดท้ายว่ะ เห็นไหมครับมันก็ต้องอาศัยความแม่นยำกันสักนิดนึงไม่ใช่ว่ายิงๆแล้วมันจะโดนนะเห็นไหมผมยิงเห็นไหมขนาดอยู่ใกล้ยิงไม่โดนเลย3 ต่อ 4 คนครับตอนนี้ ทีมผม4เฮ้ยเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านวะ ตูเข้าแล้ว ตายไหม ไปไหนแล้ววะเอา จบแล้ว หายไปไหนวะ เอาเพื่อนเรียบร้อยโดนซองดำเก็บไปครับตัวสุดท้ายครับผม
Blue team win.
จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย